สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเฟิร์สนะครับจากช่อง ThePeak ครับ วันนี้ครับเราจะมาแกะกล่องนะครับ unbox นะครับเจ้าตัว Sony ZV-E10 ตัวนี้กันนะครับว่ามันดีนะครับมันเจ๋งยังไงนะครับแล้วก็ทำไมนะครับทีมงาน ThePeak ถึงซื้อมาใช้งานนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับ ก่อนที่เราจะไปแกะกล่องกันนะครับ เรามาพูดพื้นฐานนะครับกับเจ้าตัวกล้อง Sony ZV-E10 ตัวนี้กันก่อนนะครับ ซึ่งผมขออนุญาต เจ้าตัว unbox แค่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะเก็บไว้ unbox ในภายหลังนะครับ ผมขอวางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ ก็สำหรับเจ้าตัว Sony ZV-E10 ตัวนี้นะครับ จะเป็นกล้องในระดับที่เป็น entry level นะครับ แต่ประสิทธิภาพครับก็ต้องบอกว่าไม่ entry level เลย ด้วยความสามารถของมันนะครับ มันจะเป็นตัวต่อยอดนะครับ จากเจ้าตัว Sony A5001 นะครับ ซึ่งถ้าถามว่าถ้าเราไม่พูดถึง A5001 เลย มันจะอยู่ระดับไหนนะครับ มันจะอยู่ระหว่าง Sony ZV-1 นะครับ Sony แล้วก็ขึ้นมานะครับ เป็นเจ้าตัว ZV-E10 แล้วก็ขึ้นไปเจ้าตัว 6004 นะครับ ตัว ZV-E10 ครับ มันก็จะอยู่ในจุดนั้นเนาะ โดยสเปคพื้นฐานนะครับ กับเจ้าตัว Sony ZV-E10 นะครับ มันก็จะคล้ายเจ้าตัว Sony 6004 เลยครับ แต่มีการ downgrade นะครับมาเล็กน้อยนะครับ ก็คือ ISO อาจจะไม่ได้เท่าเจ้าตัว 6004 อะไรพวกนี้แล้วก็วัสดุนะครับก็จะไม่ได้เท่า โดยรวมๆแล้วก็ถือว่าได้สเปคนะครับของเจ้าตัว 6004 มาเต็มๆ ทั้งระบบโฟกัสอะไรเงี้ยเซนเซอร์ก็ได้มาที่ค่อนข้างจะคล้ายกันครับ ก็ยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงอย่างอื่นเนาะว่าทำไมเราถึงซื้อเนาะเราไป unbox กันก่อนดีกว่าครับ ซึ่งตอนนี้ครับเราก็มา unbox กันเลยครับ โดยเจ้าตัว Sony ZV-E10 นะครับ Sony นะครับจะแถม Memory นะครับความจุนะครับ32 กิกนะครับมาให้ใช้งานได้เลยนะครับ ก็คือคุณไม่ต้องไปซื้อ Memory เพิ่มเนาะผมนะครับได้ซื้อล็อตแรกนะครับเมื่อคุณลงทะเบียน Sony นะครับก็จะได้ voucher นะครับทั้งหมด 2,000 บาทครับเอาไว้สำหรับซื้อแบตเตอรี่นะครับซื้อ grip แล้วก็ซื้อเจ้าตัวไมโครโฟนครับอย่างใดอย่างหนึ่งเรามาแกะกล่องกันเลย อันนี้นะครับก็จะซีลพลาสติกมาแบบค่อนข้างจะโอเคเลย โอเคมา ได้ละเปิดได้ละปึ๊บ ผมชอบ feel แบบแกะพลาสติกแบบนี้มากเลยอะ ก็เจ้าตัวนี้นะครับ เวลาถ้าคุณซื้อมือหนึ่งนะครับ มันจะมีซีลตรงนี้ มันจะแปลว่าคุณนะครับจะยังไม่ได้รับการแกะนะครับเจ้าตัว Sony ZV-E10 ถ้าใครซื้อมือหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันแกะแล้วนะครับ ก็แนะนำว่าอย่ารับสินค้าตัวนั้นเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น voucher นะครับที่มันไอ้นั่นมาด้วยก็คุณต้องเข้าไปสมัครนะครับ เจ้าตัว My Sony ก่อน ผมมาบอกก่อน แล้วก็อย่างที่บอกไปครับ ก็จะมีเจ้าตัว Memory Card ไว้มาให้นะครับ ก็อันนี้เขาก็จะ หนีบเจ้าตัว Scotch Tape มานะครับ แล้วก็แกะได้เลย นี่ อุ้ย กล่องข้างหน้าขาดไปหน่อย ไม่เป็นไร พอนี้เราซื้อมาใช้เนาะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ นี่ตรงนี้ คือด้านหลังอะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ มันจะไม่มีตัวไหนที่มันเขียนเจ้าตัวอัลฟาเลย ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นรุ่นแรกๆนะครับ ที่เขียนเจ้าตัว อัลฟามาเนาะ ปึ๊บ นี่ปุ๊บเดี๋ยวเรามาดูกันครับในกล่องว่าเจ้าตัวในกล่องนะครับ เจ้าตัวนี้มันมีอะไรมาให้บ้าง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Sony นะครับ ก็สิทธิประโยชน์นะครับ My Sony ก็สามารถเอาไปสมัครนะครับ ถ้าคุณสมัคร My Sony นะครับ ประกันของเจ้าตัวเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับจาก 12 เดือนนะครับ เป็น 15 เดือน แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคู่มือนะครับ แบบค่อนข้างจะละเอียดพอสมควรนะ เท่าที่แบบความหนามันมีนะครับ แต่ใครที่ทำหายก็สามารถเข้าไปเว็บนะครับ เจ้าตัว sony.co.th ได้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ช่วยเหลือ เรามาดูกันครับว่าในกล่องนะครับมีอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะไปดูเจ้าตัวกล้องนะครับ มันก็จะมีเจ้าตัวอะแดปเตอร์ในการชาร์จนะครับ อันนี้ก็เป็นพวก EU ต่างๆ อันนี้ก็เป็นเจ้าตัวขนปุยเนาะ ซึ่งผมซื้อสีดำมา มันก็จะเป็นเจ้าตัวสีดำนะครับ มีแบตเตอรี่นะครับ แยกออกมา มีอันนี้เป็นอะแดปเตอร์ในการชาร์จนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นสายชาร์จที่เป็นตัว Type C แล้วนะครับ ไม่ได้เป็น Micro USB แล้วก็สายกล้องนะครับ อันเนี้ยผมคิดว่าผมไม่น่าจะได้ใช้ ผมขอเก็บไปก่อนเลยปึ๊บ แล้วเราก็จะมากันตรงที่ body กล้องนะครับ ดูดูดูนี่นะครับ ก็คือเจ้าตัว Sony นะครับ ZV-E10 นะครับ ผมขออนุญาตเก็บแป๊บนึงเนาะ จริงๆไม่ได้เก็บอะเก็บไว้ข้างๆดีกว่านะครับ นี่ อันนี้ครับก็คือเจ้าตัว Sony ZV-E10 เลย ดึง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 อันนี้ครับก็คือเจ้าตัว Sony ZV-E10 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะสลับกล้องนะครับ มาใกล้ๆให้ทุกคนนะครับ ได้ดูแบบใกล้ๆครับ ก็ตอนนี้นะครับเราจะมาดูรอบๆตัวนะครับ เจ้าตัว Sony ZV-E10 กันนะครับ ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้ชาร์จแบตผมจะลองใส่นะครับ เจ้าตัวแบตเตอรี่เข้าไปก่อนว่ามันมีแบตเตอรี่มาให้ไหม ซึ่งอันนี้ผมไม่ชัวร์เลยปึ๊บเดาว่าไม่มีนะครับ วันนี้เราอาจจะไม่ได้แบบทดลอง test นะครับ เวลาเราใช้แบบเจ้าตัวกล้องกันเนาะ โดย body นะครับของเจ้าตัว Sony ZV-E10 ตัวนี้นะครับ โดยหลักๆแล้วนะครับ มันค่อนข้างจะมีความพลาสติกมากๆครับ เหมือนพวก A5001 นะครับ หรือว่า A6001 มันก็จะ feel แบบประมาณนี้เลยนะครับ ตัวเลนส์ที่ให้มานะครับ ก็คือเจ้าตัว Sony นะครับ E นะครับ 16-55 เป็นเลนส์ซูมไฟฟ้านะครับ ก็เป็นเลนส์ kit นะครับ ตั้งแต่สมัยแบบ Nex 5 Nex 6 อะไรพวกนี้ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ด้านบนนะครับเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังนะครับ ตัวนี้จะเป็นเจ้าตัว multi hot shoe นะครับ เราสามารถซื้อไมโครโฟนนะครับที่มี gain ลับนะครับ แบบดิจิตอลนะครับ มาเสียบได้เลยของ Sony อันนี้เป็นไมโครโฟนนะครับ ก็จะมีเจ้าตัวขนปุยนะครับ มาให้ด้วย เอาไว้พวกกันลม สวิตช์เปิดปิดนะครับ มีปุ่มปรับโหมดนะครับ ภาพนิ่งวิดีโอนะครับ S&Q Dial นะครับ อันนี้ค่อนข้างจะหนืด ผมไม่มั่นใจว่าถ้าใช้ไปนานๆนะครับ มันจะหนืดไหมนะครับ ปุ่มอัดวิดีโอครับก็ค่อนข้างจะมีความใหญ่นะครับ ปุ่มชัตเตอร์ ปุ่มซูมนะครับ อันนี้ก็คือ background defocus นะครับ มาดูนะครับถึงด้านหลังครับ ส่วนนี้ครับก็จะเป็นปุ่มเมนูนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ หรือว่าใครที่กำลังดูรูปอยู่นะครับ ก็สามารถใช้นะครับส่วนนี้นะครับเข้าไปยังกด FN นะครับ แล้วก็ send to smartphone ได้ครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มแบบทั่วๆไปเนาะ อันนี้นะครับเป็นปุ่ม product showcase นะครับ ปุ่มถังขยะ แล้วก็ปุ่ม play ครับ มาดูด้านนี้กันครับ ซึ่งผมมองว่ามันน่าสนใจมากๆเลยครับ ก็คือตัวนี้ก็จะมีช่องเสียบ ไมโครโฟนนะครับ อยู่ฝั่งนี้ก็ค่อนข้างจะสะดวกครับเวลาใช้งาน ส่วนด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเปิดแบบนี้นะครับ เหมือนเจ้าตัว A7C ต่างๆ ก็จะมีพอร์ต Type C นะครับ พอร์ต Micro HDMI นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับที่เป็นเหตุผลครับที่ผมซื้อเลยก็คือช่องเสียบหูฟังนั่นเอง ฝั่งอื่นๆครับก็ไม่มีอะไรครับ ตัวนี้นะครับเมื่อเทียบกับตัวอื่นครับก็จะไม่มีเจ้าตัว NFC นะครับ แบตเตอรี่ SD card นะครับเสียบด้านล่าง แล้วก็จอนะครับสามารถ flip นะครับได้รอบทางเลยครับ โดยเจ้าตัว Sony นะครับ ZV-E10 ครับก็จะใช้เซนเซอร์นะครับความละเอียดนะครับ 24 ล้านพิกเซลนะครับเป็น APS-C Low Focus นะครับ 425 จุดครับ ก็สเปคคร่าวๆนะครับของเจ้าตัว ZV-E10 ครับก็จะมีความประมาณนี้นะกันเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าทำไมเราถึงซื้อนะครับเจ้าตัว Sony ZV-E10 กันครับ ก็เหตุผลนะครับที่ผมซื้อนะครับเจ้าตัว Sony ZV-E10 ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเหตุผลหลักๆเลยครับก็คือด้านงานวิดีโอครับ งานวิดีโอนะครับของ Sony ครับก็ต้องบอกว่าเป็นงานวิดีโอนะครับที่ค่อนข้างเชื่อใจได้มากๆครับ เวลาเราทำงานคนเดียวนะครับการมี Sony ZV-E10 นะครับหรือว่าก็ตัวกล้อง Sony ตัวอื่นๆนะครับมันทำให้ผมเวลาทำงานผมสบายใจว่าระบบโฟกัสมันเข้าระบบมันฉลาดพอนะครับทำให้ผมเวลาทำงานคนเดียวไม่ต้องเหนื่อย บวกกับช่วงนี้นะครับเราเข้าสตูดิโอไม่ได้นะครับก็มันยิ่งทำให้เวลาเราทำงานนะครับเมื่อคุณมีกล้องตัวเดียวนะครับแล้วก็มีกล้องที่ฉลาด แล้วก็มี product showcase นะครับที่ตัวนี้ทำได้ ผมมองว่ามันค่อนข้างจะตอบโจทย์การใช้งานผมมากๆ ในราคาแค่แบบ 23,900 บาท เป็นกล้องที่บอกเลยครับว่าไม่ได้แพงครับ มาพูดถึงภาพนิ่งนะครับ ก็มันไม่ใช่เหตุผลเลยครับที่ทำให้ผมซื้อนะครับเจ้าตัว Sony ZV-E10 ตัวนี้ครับ เพราะว่าเจ้าตัว Sony ZV-E10 ตัวนี้คือภาพนิ่งมันดีนะครับ มันเป็น APS-C size แต่เลนส์มันค่อนข้างจะคูณแล้วเลนส์ที่ผมมีค่อนข้างจะเหมาะกับ full frame มากกว่า แต่โอเคผมถ่ายวิดีโอผมโอเคนะ ถ้าใช้เลนส์ full frame อะไรเงี้ย มันทำให้ผมอาจจะไม่ได้แบบ นำตัวนี้นะครับไปใช้กับภาพนิ่งมากนะครับ ก็ในตัวนี้ครับผมจะเน้นงานวิดีโอนะครับหลักๆ โดยเฉพาะงานวิดีโอนะครับที่ทำงานคนเดียวหรือว่าแบบมีต้องการความง่ายนะครับในการทำงาน ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์แล้วผมก็มองว่าผมจะเอาไปใช้งานในจุดนั้นครับแล้วถ้าถามนะครับว่าทำไมทำงานคนเดียวนะครับทำไมไม่ซื้อนะครับเจ้าตัว Sony ZV-1 เหตุผลครับก็คือราคามันต่างกันแค่พันเดียวนะครับ แล้วก็เรื่องเลนส์ครับมันมีให้เลือกนะค่อนข้างจะเยอะถ้าผมอยากเอาตัวเนี้ยไป on field ใช้งานแบบโหดๆตัวนี้สามารถใช้ได้นะครับผมสามารถเอาเลนส์ full frame ที่ผมมีที่ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เกือบ 10 ตัวก็สามารถเอาไปใช้งานได้ แล้วก็ได้ภาพนะครับหน้าชัดหลังเบลอสวยๆครับกับเจ้าตัว Sony ZV-E10 ครับก็สำหรับนะครับเจ้าตัว Sony ZV-E10 ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมขอไปลองใช้นะครับแล้วก็ลองไปอัปเดตกันก่อนนะครับว่ามันเจ๋งนะครับแล้วก็มันดียังไงนะครับกับเจ้าตัว Sony ZV-E10 ตัวนี้นะครับหรือใครนะครับที่มีคำถามนะครับกับเจ้าตัว Sony ZV-E10 ตัวนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ครับมาที่ด้านใต้ได้เลย ส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สครับจากช่อง The Peak นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ